โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ACE TV X เรามาอยู่ใน Game ของ Uncharted NathanDrake Collection นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็น Game ที่รวบรวมนะครับ Game Uncharted นะครับตั้งแต่ภาคแรกนะครับผม ภาค สอง ภาค สามผมมามามัดรวมกันในแพ็คแพ็คเดียวเลยเนาะแล้วก็เป็น remaster ด้วยนะครับ เรียกว่า Game นี้เป็น Game ระดับตำนานเลยนะครับของ Naughty Dog นะครับ ยิ่งตำนานยิ่งอร่อยนะครับตำ Thai ใส่ปูเนาะอันนี้น้ำมันส้มตำ <laughs> มาครับผม เราจะเริ่มเล่นตั้งแต่ภาคแรกเลยเนาะเล่นยาวไปเลยจนถึงภาคที่ล่าสุดก็คือภาคของอ่า The Lost Legacy นะครับผมเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไป Lost Legacy เลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ภาคแรกกันครับ Drake's Fortune นะฮะอันนี้เคยเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะเนาะทั้ง สาม ภาคเลย แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้มาเล่นให้ดูนะฮะในคราวนี้ก็มาตำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทุกๆความยิ่งใหญ่ล้วนมีจุดเริ่มต้น แต่การจะไปถึงจุดจบได้นั้น จะต้องผ่านบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าความภาคภูมิใจที่แท้จริงเซอร์ฟรานซิสเดรกนะครับ หนึ่งห้าแปดเจ็ด เอาว่า เรียกว่าเป็นคำคมนะครับ จากนักสำรวจคนนี้นะครับอ่ะกดสี่เหลี่ยมในการเปิดซับไต เติล
I'm here off the coast of Panama where we just recovered what we believe to be the coffin of legendary explorer Sir Francis Drake,
เดี๋ยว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  นี่คือหลุมศพจากนักสำรวจในตำนาน เซอร์ฟรานซิสเดรก
who was buried at sea over four hundred years ago.
ผู้ที่ถูกฝัง อยู่ใต้ทะเลลึก มากกว่าสี่ร้อย ปีที่แล้ว อ่ะ งัดขึ้นมา
Are you sure you want to be defiling your ancestors' remains like that?
นี่นายแน่ใจนะว่า นายจะมางัด หลุมศพของบรรพบุรุษของนายแบบเนี้ย
Make it sound so dirty.
อย่าพูดให้มันดูลบหลู่สิ
Besides,
อีกอย่างหนึ่ง
thought you didn't believe me.
ฉันคิดว่าเธอไม่เชื่อฉันซะอีก
Well, I did do my research, and apparently Francis Drake didn't have any children.
ก็ ฉันไปทำวิจัยมาน่ะ แต่ปรากฏว่าฟรานซิสเดรกเนี่ยไม่มีทายาทนะจะบอกให้
Well, history can't be wrong, you know.
ก็ประวัติศาสตร์อาจจะผิดพลาดกันได้ รู้ไหม
For example,
อย่างเช่น
you can't defile
เธอไม่ สามารถตัดสินอะไรได้จากโลงศพเปล่าๆนี่
an empty coffin.
What the hell?
นี่มันอะไรเนี่ย เป็นโลงศพที่ไม่มีศพแล้วนะฮะ กลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว อ่ะ เปิดกล่องมาได้ อ๋อ สมุดนะครับ บันทึกของเซอร์ฟรานซิสเดรก
<laughs> You devil.
เจอสักที
What is it?
มันคืออะไรอ่ะเอามานี่สิ
Come on, hold it up.
ให้ฉันดูหน่อย
No, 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 no way.
ไม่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  ได้ไม่ได้
Deal was for a coffin. That's it.
เราตกลงแค่หลุมศพไม่ใช่เหรอ
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อนนะ
If my show hadn't have funded this expedition, you wouldn't have...
ถ้าโชว์ฉันนะไม่จ่ายให้ นายนะบอกเลยว่านายไม่มีทางมา เธอได้ข่าวแล้วนี่คุณผู้ หญิง
Look, Mister Drake, you signed a contract.
ดูนะคุณเดรก นายเซ็น สัญญาไว้แล้ว
I have a right to see every single
ฉันมีสิทธิ์ที่จะเห็น
No,
thing that...
ทุกอย่างในนั้นโว้โว้โว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรครับเนี่ย
Sully?
ซอ รี่เออเราเจอ
Uh, we got some trouble.
ปัญหานิดนึงอ่ะ
Hurry it up.
Okay, okay, what's going on?
รีบมาหน่อย โอเคมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อ่า
Uh,
โจรสลัดเนี่ย
pirates.
Pirates?
โจรสลัดเหรอ
Yeah, the modern kind.
ใช่เ ป็นยุคใหม่หน่อยน่ะ พวกเขาไม่ต้องการตัวประกัน
They don't take prisoners. At least not male prisoners.
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
Wait, what are you talking about?
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหมาเหรออันนี้
Sh- shouldn't we call the authorities or something?
อ่า เราควรจะเรียกหน่วย กู้ภัยเลยสักอย่างเลยไหม
Yeah, that'd be a great idea, but we don't exactly have a
ก็คงจะดีเลยละแต่เราไม่มีใบ อนุญาตที่นี่อะนะ
permit to be here.
What?
อะไร นะ
Yeah, so unless you want to end up in a Panamanian jail,
ถ้าหากว่าเธอไม่ อยากจะไปติดคุกในปานามาแล้วก็นะ
we should probably handle this ourselves.
เราก็ต้องจัดการเรื่องนี้ตัวเอง
What, what's worse?
มีอะไรแย่กว่านั้น
You obviously haven't been in a Panamanian jail.
อีกล่ะ แน่นอนเลยว่าเธอคงยังไม่เคย ไปคุกปานามาสินะ
Do you know how to use one of these?
Uh, yeah, it's like a camera.
เธอเคยใช้ปืน นี่ไหม ใช่ก็เหมือนกล้องอะแหละแค่
You just
เล็งไปแล้วก็ยิงใช่
point and shoot, right?
ไหม
Good girl.
ดีมาก
Here we go.
อ่ะเริ่มกันเลย <laughs> เริ่มมาก็ต้องยิงแล้ววะอะไรวะเนี่ย กด แอล สองเล็งกด
How the hell he find us out here?
อาร์สองยิงโอเค
Uh, these guys have been tailing me for weeks.
พวกนี้มัน ตามเรามา
Thought I lost them.
หลาย สัปดาห์แล้วนะฮะ
What'd you do to piss them off?
มาแล้วยิง
Uh, it's
ก่อนเลยละกันบึมโอ้โหไม่เป็นไรเลยอะไรวะเนี่ยยิงเข้าไป
kind of a long story.
เรื่องมันยาว
These guys don't like you much, do they?
Less talking, more shooting!
พวกนี้ไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งคุยดีกว่ายิงก่อนตอนนี้ยิงก่อนโอ้โหลอยเทงเด้งเลย
Hurry up, Sully.
โคตรเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เร็วหน่อยซัลลี่ไปไหนอ่าลำนี้มาแล้วยิงดักได้ไหมโอ้โหยิงไม่โดนเลยครับเกิดอะไรขึ้นมันกำลังขึ้นเรือมายิงดัก headshot เข้าไปกดสี่เหลี่ยม
Oh, no, you don't.
อ๋อในการโจมตีแบบระยะใกล้นะครับรัวเลยมาโชว์ให้หนึ่งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเออเก็บกระสุนมาได้แค่สี่สิบนัดมากสุดนะฮะแล้วยังไงต่อออกมาละมาละ
Oof.
กระโดดลงน้ำโอ้โหเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงไหนวะเนี่ยสามเหลี่ยมอ๋อสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอืมสองสามโอ้โหหมุนเตะเอ็นซุยคิริอ่ะลองคนนี้ดูอีกทีนึงหนึ่งสองสามเออเจอหมัดฮุกเข้าไปศัตรูที่เราจัดสังหารด้วยอ่า brutal brutal combo เมื่อกี้นะครับจะดอกกระสุนมากกว่าเนาะเออถือว่าดีเลยทีเดียว
Sully, where are you?
เร็วเข้าซัลลี่นะอยู่ไหนยิงมา headshot ไปก่อนโอเคตาให้หัวลอยเทงเด้งเลยอันนี้เดี๋ยวข้างหลัง
Damn it.
ช้าก่อนใจะเย็นๆใจะเย็นๆนะไอ้สองเออวันนัดสีอะไรอ่ะยิงทิ้งไปซัลลี่ไปไหนลุงเอาไว้นี่อะไรปืนกลเลยเหรอ
Oh my God, Drake!
ให้ตายสิเดรก
Got some kind of rocket launcher.
พวกนั้นมันมี rocket launcher ด้วย
Okay, that's not good.
โอเคมันไม่ดีแล้วล่ะงานนี้พยายามจุหลังกองไปอ่ะ
What was
นั่นอะไรอ่ะมาหรือยังมาแล้วซัลลี่โอเคขี่เครื่องบินอยู่ตรงนี้
I don't think I'm getting my security deposit back.
งานนี้ประกันไม่จ่ายแน่ๆ <laughs> ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
Oh, thank God.
พวกเรามาแล้วของพระเจ้า
Oh no.
โอ้ไม่
Damn it.
ให้ตายสิ โอเค cutscene
Whole ship's gonna blow. We gotta jump.
เรือจะระเบิดแล้วต้องกระโดดแล้วล่ะ
Oh wait.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
What are you doing?
Okay.
เธอทำอะไรอ่ะ
Come on!
ห่วงกล้องอีกไอ้นี่
Go!
All right.
เอาล่ะไปแล้ว เรียกว่ารักษากล้องยิ่งชีพนะฮะ ตัวตายได้นะครับแต่กล้องห้ามไปนะฮะอันนี้ กล้องมันราคาแพงหาซื้อยากอันนี้ ฮ่า ฮ่าฮ่า
I can't leave you alone for a minute, can I?
ทิ้งไว้คนเดียวไม่ได้เลยสินะ
I had everything under control until they blew up the boat.
ทุกอย่างก็ เป็นปกติดีแหละจนกระทั่งเขาระเบิดเรือ
You all right?
เธอโอเคไหม
Nothing that years of therapy won't fix.
ขวัญหนีดีฟอร์แทบตายเลยล่ะ
Well, if it isn't the beautiful and talented Elena Fisher.
อ้าวถ้านั่น ไม่ใช่คนที่สวยและมีความสามารถอย่างเอลินาฟิชเชอร์ล่ะก็
Flattery will get you screen time.
พูดดีๆนี่เดี๋ยวฉันถ่ายให้
Yeah, I'm more of a behind-the-scenes kind of guy.
อ่าผม ชอบงานหลังกล้องมากกว่านะ ครับ
Victor Sullivan.
วิกเตอร์ซิลิแวนครับ
Ah, for Christ's sakes.
เมินกูเฉยอะไรวะเนี่ย เท่าหัวงูจริงๆนะฮะ
What do you say we get out of here before we attract any more attention?
วิกเตอร์ซิลิแวน จะว่าไง ล่ะเราไปก่อนดีไหมก่อนที่มันจะเจอตัวน่ะ กลับไปละจ้าเรียบร้อย
Well?
ได้แล้วบ้างล่ะ
Little present from Sir Francis.
ของขวัญจากเซอร์แฟรนซิสน่ะ อ้อแสดงว่านายเจอโลงศพแล้วสินะ
Oh, so you found the coffin. Wait a minute, is this what I think it is?
เดี๋ยว ก่อนนะนี่อย่างฉันคิดไว้ใช่ไหมเนี่ย
Drake's lost diary.
ไดอารี่ที่หายไปของเดรก น่ะ
He faked his death, just like I said, Sully.
เขา โกงความตายอ ย่างที่ฉันบอกไงซัลลี่
He must have been onto something big.
เขาต้องไปตามหาบางสิ่งบางอย่าง
Yeah, well, let's just keep that between us.
ที่ยิ่งใหญ่ ก็เราคงต้องเก็บเรื่อง นี้เป็นความลับ
Thanks for the loan, Mister Drake.
ขอบคุณที่ให้ยืมปืนนะคะคุณเด
I think I've earned a look at that diary when we land.
รก แต่ฉันขอดูไดอารี่เล่มนั้นนะตอนที่เราลงไปข้างล่างอะชะ ได้ยินทุกอย่างจริงๆ โคตรซวย มาลงเกาะ
So look,
นะฮะ
when Drake sailed into the Pacific, he took the Spanish fleet completely by surprise.
เซอร์แฟรนซิสเดรกมาถึงท่าเรือที่สเปน
He captured their ships, he took all their maps, their letters, their journals, and he recorded everything in this diary.
เขายึด เรือ ยึดแผนที่ ยึด จดหมายเหตุ และยึด บันทึก และเขาบันทึกทุกอย่างไว้ในไดอารี่เล่มนี้
Uh-huh, so this...
When he got back to England, Queen Elizabeth confiscated all of his charts and logbooks, including this one,
และ เมื่อเขากลับไปที่อังกฤษ ราชินีอลิ ซาเบธเนี่ยได้ยึดแผนที่และ บันทึกของเขา ไว้
and then swore his entire crew to silence.
ลงไปถึงอันนี้ด้วย และเขาก็ไปขู่
Yeah, so this...
You see, Drake discovered something on that voyage, Sully.
ลูกเรือว่าให้เงียบๆ เข้าไว้ แสดงว่าเดรกเนี่ยต้อง สำรวจเจออะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆซอล
Something so secret and so valuable, they couldn't risk it getting out.
ลี่ บางอย่างที่ มันดูเป็นความลับ และดูมีค่ามาก
All right, Nate, just pretend for a minute that I don't really care about any of that stuff and cut to the chase, would you?
โอ เคเนททำเป็น ว่าฉันไม่ได้ยิน เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนั้นก็แล้วกันนะ ตัดเข้าเรื่องได้หรือยัง
Man only interested in the climax.
อ๋อให้ตายสิ
<laughs> He must be a real hit with the ladies.
ไอคนชอบไคลแม็กซ์เอ้ย แบบนี้สิผู้หญิงถึงชอบใช่ไหมเนี่ยฮะ
Never had any complaints.
Okay, then. I'll jump to the good part, just for you.
โอเค งั้นฉันจะสรุปเลยแล้วกันนะ อ๋อ เอลโดราโดนะฮะ
Ho, ho, ho.
Huh?
El goddamn Dorado.
เอลโดราโด
He was onto something big, all right.
เขาไป ตามหาอะไรสักอย่างที่มันยิ่งใหญ่
Does it say anything else?
มันบอกอะไรอีกบ้างล่ะ
Oh, so now you're interested, huh?
อ้าวทีนี้ละคุณสนใจละสิ
Yeah. Well, unfortunately, no.
ใช่ แต่ก็แย่หน่อยนะเพราะว่าหน้าสุดท้ายอ่ะมันโดนฉีกขาดไปแล้ว
Last page was torn out. I'm telling you, Sully.
เอาล่ะซัลลี่
This is it. This is finally it.
ฉันว่าที่นี่แหละ มันต้องเป็นที่นี่แน่
Yeah. Only we got one little problem.
เว้นแต่ว่า เราเจอปัญหาอย่าง หนึ่งอ่ะ
Yes, that's what I said. It blew up.
ใช่อย่างที่ฉันบอกไงว่าเรือมันระเบิดไปแล้ว
It sank.
มันตุยเย่ไป แล้ว
No, that's why we have insurance, right?
ไม่นั่นมันเห็นว่าทำไมเราถึงมีประกันใช่ไหมล่ะ
Oh.
อ๋อ
Oh no, the camera?
อ๋อไม่เรื่องกล้องน่ะ
No, the camera's fine.
กล้องน่ะไม่เป็นไร
Don't worry about the camera.
ไม่ต้องห่วงเรื่องกล้องหรอกนะ มันยัง ดีเหมือนใหม่
Still as good as new.
Sully, the girl can hold her own.
ซัลลี่ผู้หญิงคนนั้น ดูแลตัวเองได้คุณ
You should have seen her.
Fine.
น่าจะเห็น เธอนะอ่าก็ได้งั้นนะก็
You go on out there and you tell her we just found the lost city of gold.
เดินไปบอกเธอสิ ว่าเราเจอเมืองทองคำ
Maybe her producer can get it on the air tonight.
ที่หายไปแล้ว บางทีผู้กำกับของเธอ เนี่ยอาจจะเอามันออก
Come on.
อากาศในคืนนี้ก็เป็นได้
Nate, do you trust me?
เนทไว้ใจฉันไหม
More or less.
ไม่มากก็น้อย
Good.
งั้นก็ดีละเพราะว่าเราเป็น
Because we're going to have every two-bit scumbag in the world racing us to this treasure unless we cut her loose
หัวโจกแค่สองคน ที่โดนทั้งโลกใช้มันตามหา สมบัติ เว้นแต่ ว่า
right now.
เราจะทิ้งเธอไว้ตรงนี้
You're a real gentleman, Sully.
คุณนี่มันสุภาพบุรุษ จริงๆนะซัลลี่
I know. It stinks.
ฉันรู้นะว่ามัน ห่วย
She'll get over it.
เดี๋ยวเธอก็ ชินเองนั่นแหละ
No, I don't I don't care for over budget.
ไม่ ฉันไม่แคร์เรื่องงบ
I mean, do you realize that this could be like the biggest story of the year?
ประมาณเกินหรอกนะ นี่คุณรู้ไหมนี่อาจจะ เป็น เรื่องราวที่มัน ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีเลยนะ
Hi.
<laughs> เสียหายละจ้า ใจชิงละจ้า
No, I don't trust him, okay?
ฉันไม่ไว้ใจ พวกเขาโอเคไหม
That's why we need to move fast.
นั่นแหละว่า ทำไมเราต้องทำงาน
So just get me the camera crew, and I promise you that.
ให้ไว ไปแล้ว
Son of a bitch.
<laughs> ไอเวนเอ้ย
Hey!
เฮ้ย
<sighs> Should have seen that one coming.
ฉันควรจะรู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะ
Ugh.
เออ วัยรุ่นเซ็ง โอเคป่ะ ตอนที่สองนะครับการตามหาเอลโดราโด
Oh, hold on.
เฮ้ย
Hold on, kid.
เดี๋ยวก่อนสิไอ้หนู
I'm not as young as I used to be.
ฉันไม่ได้เด็กเหมือนนายนะเฟ้ย ไม่เอา นะ
Yeah, you weren't too old for that little barmaid in Lima, were you?
คุณก็ไม่ได้แก่กว่าไอ เด็กในลีมาใช่ไหมล่ะ
Ha! Well, that was different.
นั่นไม่เหมือนกันเว้ย
Although I must admit,
แต่ฉันก็ต้องยอมรับแหละ
equally as strenuous.
ว่าตอนนั้นโคตรเหนื่อยเลย
<laughs>
เอาล่ะ
Well,
อดทนไว้ก่อนนะตาแก
hang in there, old-timer.
เดี๋ยวเราก็ ใกล้ถึงแล้ว
We're just about there.
You know, this reminds me.
รู้ไหม อีทำให้ฉันจำได้นะ
I ever tell you about the time I pawned a phony sixteenth century Santo off on Pablo Escobar?
ฉันเคยบอกนายหรือเปล่า ว่าฉันเคยจำนำ ของจากศตวรรษที่สิบหกไป ด้วยแหละ ตอนนั้นขายให้พาโบเอสโคบาด้วย
Ah, risky move, but
บอกเลยว่าเสี่ยงแทบตายเลย ล่ะ
the time he figured it out, I was...
แต่ตอนที่ เขานึกขึ้นได้เนี่ย เฮ้ยเน็ต
Nate, are you even listening to me?
ฟังฉันหรือเปล่าเนี่ย
Hanging on every word.
ไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
Uh, why would
ฉันจะพูดทำไมวันนี้ <laughs> เปลืองลมหายใจหมดพวกนี้ มา ได้เวลาผจญภัยนะครับ เกมนี้ โอ้โห เรียกว่าเป็นระดับตำนานเลยก็ว่าได้เนาะ เป็นเกมที่ถือว่าเนื้อเรื่อง
You really think Francis Drake came all the way up here, huh?
สนุกเนาะ gameplay ก็ ดีพอสมควรเลย
We're an awful long way from England.
และนาย คิดว่าฟรานซิสเดรกเนี่ยจะมาที่นี่เหรอ เขามาไกลจากอังกฤษมากเลยนะ ก็ไม่รู้สิ เราเดินตามทางไม่ใช่เหรอ Cutscene เหมือนจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
Well,
ก็
I don't get it.
ไม่เข้าใจเลยอะ
According to this, we're right on top of the mark.
ถ้าตามตรงนี้ก็มาถึงแล้วสิ
maybe you're not reading that thing right.
อาจจะอ่าน ไม่ถูกก็ได้มั้ง
Let me see.
ขอดูหน่อยสิ
No, this is the place.
ไม่ที่นี่แหละ
There's nothing here, Nate.
มันไม่มีอะไรเลยเน็ต
Another goddamn dead end.
ทางตันอีกแล้วสินะ
Easy, Sully. Just relax.
ใจเย็นซัลลี่ ใจเย็นก่อน
Let's take a look around.
เราไปเดินรอบๆดูแล้วกันนะ ของพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบอย่าผลีผลาม มา ค่อยๆหา ค่อยๆหาไป
Oh, man. This is like trying to find a bride in a brothel.
ให้ตาย สิ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยแหละ เรียกว่าระหว่างทางเราต้องพยายามตามหาเต่าทองด้วยนะฮะอันนี้
<laughs> Hell no.
ของสมบัติทั้งหลาย
This is more like it.
ทีนี้แหละ เข้าใจแล้ว <laughs> เขายังชั่วหน่อย ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะ
What do you think this is, Incan?
คิดว่านี่ คืออะไรล่ะอินคาหรือเปล่า
Nah, it's older than that.
ไม่ คิด ว่าแก่กว่านั้น
two thousand years older.
เหมือนแก่กว่า สองพัน ปีอ่ะ อ๋อ เอ่อ ตรงนี้ต้องกระโดดขึ้นไปเนาะ กด X นะฮะ เรียกว่าง่ายๆนะฮะ Common Sense กด X เสมอเวลากระโดด ไปกระโดดข้าม อ่า เคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
Find anything?
เจอเลยหรือเปล่าล่ะ
Nothing yet.
ยังไม่เจออะไรเลย โอ เค
Be careful up there.
ขึ้นไประวังหน่อยเนอะ ได้เลยครับ ลุงซัลลี่ ลุงคนนี้ใจดีนะครับ ไม่เหมือนลุงแ
There's something funny about the ground down there.
ถวบ้านเรา มีอะไรสักอย่างหนึ่งแถวพื้นนั่นน่ะ ไหนดูสิ กลับไปดูก่อน อ๋อ ที่ซัลลี่เหยียบอยู่ ทำไมหรือ
It's hollow.
อ๋อ มันโปร่ง นะฮะ
We gotta find a way to smash through this.
ต้องหาทางอะไรมาพังทิ้ง อ๋อ ก้อนหินตรงนู้นเนาะ ต้องไปดันมา เรียกว่ารับบทเป็นคริสเลดฟิลด์นะฮะ รอบนี้ <laughs>
Ho, ho, ho!
เป็นนักต่อยหินในตำนาน กระโดดไปไม่ถึงครับผม โอ้ให้ตายให้โรบินให้ดีให้โรเบิร์ต อ่ะ ปีนใหม่ไม่เป็นไร โอเค หมุนในหลอกซ้ายนะครับผมแล้วกด X เพื่อไปการข้ามนะครับ ข้ามจุดๆนี้ไป มา ค่อยๆสไลด์สไลด์สไลด์ไป กระโดดข้ามนะครับ อืม กดเหมือนเดิมนะฮะ แอร์ล็อกซ้ายแล้วก็กด X เหมือนเดิม แล้วก็ดันหินลงมา กดสามเหลี่ยม อืม พื้นถล่มเรียบร้อย โอเคมา
Good work, kid.
เยี่ยมมากไอ้หนู อ่ะ drop ตัวลงมา อือหือ ลงมาขาไม่หักหรือไงวะเนี่ย
Flashlights for this one.
สงสัยต้องใช้ไฟฉายละงานนี้ อ๋อ โว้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 ค้างคาวเต็มเลยนะฮะ บาย เกลียดท่าลงบันไดมากอันนี้ <laughs> เล่นไปกี่รอบยังรู้สึกยังรู้สึกเกลียดอยู่อันนี้ อ่า อ๋อ cutscene โอเค
What a warm and homey place, huh?
อืมที่นี่อบอุ่นดีนะ
Well, not quite what you were expecting, huh?
ก็ อาจจะไม่เหมือนที่คุณคาดหวังไว้
Yeah.
นะ
Where's all the damn gold?
ใช่ แล้วสมบัติ
Yeah, this place was picked clean centuries ago.
ไปไหนหมดวะเนี่ย อ่า ที่เนี่ยถูกคุ้ยไปหมดแล้วเมื่อหลายศตวรรษก่อน
Good limey pirate.
ไอ้พวกโจรสลัดเอ้ย
No, it wasn't Drake.
มันไม่ใช่เดรกว่ะเนี่ ย
Check this out.
ดูนี่สิ
Looks like the Spanish got here before he did.
เหมือน พวกสเปนเนี่ยจะมาที่นี่ก่อนนะ เอาโยนทิ้งเลย
What the hell, Sully?
อะไรเนี่ยซัล ลี่
Nate, I'm not looking for a lousy piece of tin.
ฉันไม่ได้มาตามหาของพวกนี้ นะ
I'm up to my eyeballs in debt.
ฉันเป็นหนี้อยู่นะเฟ้ย
I was really counting on this one.
ฉันต้องได้สมบัติอันนี้นะ
Too many big bar tabs in Lima, I guess.
ไป เปย์สาวในลีมาเยอะใช่ไหมล่ะฮะ
<laughs> That and,
เออ ก็ ไม่รู้นี่ว่าว่าจะโกงขนาดเนี้ย
well, just a few bad deals.
Yeah, well, I always told you to stay away from the bad guys.
ใช่ก็ผมบอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งพวกคนไม่ดี
And the bad girls.
แล้วก็ผู้หญิงที่ไม่ดีด้วย
Yeah? Look who's talking.
แหมพูดไปดูตัวเองเลยนะ
<laughs> What's that supposed to mean?
หมายความว่ายังไงเนี่ย
That reporter?
นักข่าวคน นั้นน่ะ
I saw the way you were eyeing her.
ฉันเห็นนะว่านายเหล่ตามองเธออยู่นะ
Elena?
เอเลน่าเหรอไม่เอา
Please. I snuffed any chance with her the second we ditched her on that dock.
หน้า ฉันไม่มีโอกาสได้เธอหรอกนะตั้งแต่วินาทีที่เราทิ้งเธอไว้ที่
<laughs>
ท่าเรือ
All's fair in love and war, kid.
รักไม่ต้องการเวลาเว้ยหนู
Uh, and what if you can't tell the difference?
แล้วถ้าเกิดว่าคุณบอกความต่างไม่ได้ ล่ะ
Then, my friend, you are in big trouble.
งั้นก็สหาย นายเนี่ยซวยหนักก็หละงานนี้
Those Spaniards sure left a lot of crap behind.
พวกสเปนนี้โหคุยทิ้งหมดเลยว่ะ งานนี้เรียกว่าหายากแล้วนะฮะเรามาช้ากว่าเขา มาตั้ง
Careful, Nate. That's quite a drop.
ทศวรรษเลยทีเดียว อ่าตกไป สูงนะครับ
You're not kidding.
มันลึกมาก ไม่ได้ล้อเล่นเลย อ่านี่ต้องยิงเนาะ จำได้
We gotta find a way across.
หาทางข้ามไปนะฮะ
That'll work.
ฮ่าเยี่ยมมาก Let's go พอจะได้ลางๆนะครับเกมนี้ เคยเล่นอยู่แต่ไม่ได้มาแตะต้องเกมนี้นานมากแล้ว เออ อ่าอ่าอ่า
Here, let me do that.
มานี่ฉันจัดการเองดีกว่า <laughs> หนูวิ่งบักทำไมวะเนี่ย โอเค ให้เรากดเล่นๆว่างั้นนะครับ อารมณ์เหมือนให้ดูว่าวิธีการเปิดโซ่คือการกดสามเหลี่ยมรัวๆ
I'll hold it open. See if you can jam it from the other side.
ฉันจะเก็บไว้ หาอะไรมาค้ำให้ที ได้เลยครับ เอารถเข็นมาค้ำประกัน แทนแล้วกันนะจ๊ะ
All right, let go. This ought to hold it.
อ่ะ ปล่อยละ มันน่าจะค้ำไม่ได้อยู่
Hurry, Sully!
เดี๋ยวเข้าซัลลี่ หักไปแล้วเรียบร้อย
That was a little too close.
อืม เกือบไปแล้วใช่นะ
Let's hope this place has a back door, huh?
เอาว่าที่นี่จะมีประตูหลังนะ ข้างหน้าพังไปแล้ว
You know, this looks familiar.
อืม นี่มันคุ้นๆเลยอะ
I think there's something in Drake's journal about this.
เหมือนในบันทึกของเดรกเคยจะเขียนไว้สักอย่างหนึ่ง ไหนดูซิ คบไฟเหรอ ที่ว่าเมื่อกี้ อ๋อ ให้กด ทัชแพดนะฮะ มา
Yeah, here it is. Looks like this thing is some kind of lamp or brazier.
นี่ ไงล่ะ เหมือนจะเป็น ตะเกียงหรือคบไฟสักอย่างหนึ่ง
See if you can light it.
หา วิธีเปิดได้ไหม
So, after all your bitching about the cigar, now it comes in handy, huh?
ปกติ นายก็อันเดอร์บนเรื่องบุหรี่นี่ ทีนี้เรามีค่าเชียว ฮะ <laughs> ก็อยากให้เลิกบุหรี่ มันไม่ดีสุขภาพนะฮะ ไป จัดไปครับ พอสิงลมควันนะฮะ แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ที่บุหรี่ครับ มันอยู่ที่ไม้ขีดไฟนั่นเอง ที่มันมีประโยชน์ มา อันนี้จำได้ว่าต้องยิงนะครับ ต้องยิงตะเกียงเนาะลงมา เออเรียบร้อย
Nice.
Beautiful.
งดงามยิ่งนัก จำได้ว่าต้องยิงเนาะลงมา
Now what?
อ่ายังไงต่อเนี่ย เหมือนต้องปีนใช่ไหมตรงนี้เออ ปีนไป
Uh, Nate?
อ่าเนท
I might have been able to do that thirty years ago.
จะคงจะทำได้ แหละ ถ้านั้นสามสิบปีก่อนหน้านี้นะ <laughs> เย้ยหล่นเมื่อกี้ก็จะบอกว่าเมื่อกี้มันมีอันที่หล่นด้วยนะเออต้องระวังให้ดี อันนี้โอเคไม่หล่นไม่หล่นเย้ยหล่นหล่นหล่น เฮ้ยหล่นอีกแล้ว อ่าทางนี้ โอเคลงไป โอเคตรงนี้มีเถาวัลย์ อ่ารูดลงมาโอ้โหรูดสวายเลยมือไม่พองวะเนี่ย ไอ้กล่องนี่คืออะไรเอ่ย ยิงทิ้งแล้วมันไม่มีอะไร เออ เดี๋ยวต้องไปไหนต่อวะ อ๋อนี่นี่ถังระเบิดถังระเบิด ยิงได้ครับผมโอเค ต้องหลบเสาด้วยอันนี้ ยิงจากไกลๆนะครับเมื่อกี้ยิงใกล้ไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่โดนแรงระเบิดนะครับโดนเสาทับตาย เคยเรียกว่าเคยจัดง่าวมาแล้วอันนี้ สึงตึงมาแล้ว อ้าวมีตะเกียงอีกรอบหนึ่งว่ะจัดไปครับลุง จุดไฟ อ้าวปิดประตูเรียบร้อย งานเข้าอ๋อข้างหน้าเปิดได้ มันจะมีให้เรายิงไหมเนี่ย ชักวันๆละ น่าจะยังไม่มีมั้งนะฮะเออ เล่นๆไปก่อน ขามาอาจจะไม่มีขากลับไม่แน่ ลุ้นกัน
I don't know.
อ่าแล้ว อะไรต่อวะเนี่ย
What do you make of this?
เอ่อจะว่าไงล่ะ
Wait, I recognize these symbols.
เดี๋ยวนะ ฉันคุ้นเคยกับสัญลักษณ์นี้มาก่อน เหมือนจะจำได้นะฮะ
The order of these signs has some importance.
ลำดับของสัญลักษณ์พวกนี้มีความสำคัญนะครับ อ๋อเป็นลำดับเนาะที่เราต้องไปกดใช่ไหม อ่าไอ้รูปรูปบวกนะรูปบวกสี่เหลี่ยมบวกพวกนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ รูปไอ้ ใครอะไรไม่รู้มีปีกนะครับเป็นหมายเลขสองเลขสามคล้ายๆกับแมงมุมนะครับเลขสี่เป็นวงกลมนะหน้าคน โอเคบวก บวกอะไรไม่รู้เนาะแมงมุมแล้วก็หน้าคนนะครับอันที่สี่ เดี๋ยวดูอันที่หนึ่งก่อนเออนี่อันที่สี่ดีกว่าไม่ใช่ ไหนข้ามไปสิ อันนี้มันอันที่สอง อันที่หนึ่งอยู่ไหนวะ อันนี้มันอันที่สามเนาะ อันที่หนึ่งอยู่นู่นเลยหืมอย่างไกล ไปไม่เป็นไร ยอมเสียเวลานะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย ไป
Hey, something's happening.
เฮ้ย มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่ะ โอเค อันที่สองอ้อมเขาไปอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อ้อมเขา อ้อมเขาแต่ไม่อ้อมเรานะครับ จะเล่นมุกอะไรวะเนี่ย ดันเข้าไป อันที่สามอยู่นี่ โอเค มาฝั่งนี้ แล้วก็อันที่สี่นะครับ อันที่สามขึ้นมาละ อันที่สี่ด้านขวาเรานะครับ ทางจอคุณผู้ชมนะครับ ด้านขวา มันมีวิธีในการอ่าโอ้โห ได้นิดเดียวครับผม ไม่ต่างกันเลยฮะ ไม่ได้ช่วยมันไวขึ้นเลย โอเค เอาใหม่ ตรงนี้นะครับ มาอันที่สี่เรียบร้อย เป็นวงกลม อ่ะ เรียบร้อย ให้เรากดเป็นลำดับไปนะครับ เสียลำดับเนาะ
Whoa.
ว้าว ใครหัวเราะวะเนี่ย โอเค โดดลงไป เอ้ย มีบันไดนี่ หว่า
Pretty deep.
ค่อนข้างลึกเลย ล่ะ
Yeah, looks like there's a ladder cut into the side.
เหมือนบันไดนี้จะมี
Wait here while I check it out.
ทางให้ลงไปได้นะ โอ เค
All right, just be careful.
ระวังตัวด้วยละกัน เราจะลงไปก่อนนะครับ หน่วยกล้าตายนะฮะ มา
Hey, watch your step down there.
เอ้ยลงไประวังหน่อยเนอะเฮ้ย หักหักหักใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้อะไรเอ่ย ต้องดันมั้ง เออ นี่ไง ต้องดันไป โอเค แล้วประตูก็เปิดหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ มีเขาเรียกมีน้ำนะครับ
Okay, getting somewhere.
มาเติมน้ำ ให้น้ำมันลึกขึ้นลงไปจะได้ไม่เจ็บตัว
Now, don't tell me you're gonna swim in that.
อย่า บอกนะจะโดดลงไปข้างล่างกัน น่ะ
Been in worse.
แย่กว่านี้ก็เจอมาแล้ว ไปโดด โอเค ลงมา ว่ายน้ำโคตรช้า ฟรีสไตล์จ้วงไปอะ
<sighs>
อ่า
I'm really wet.
ตัวเปียกหมดเลย นี่ต้องปีนแล้วนะฮะ อะไรที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเราคิดด้วยก่อนว่ามันปีนได้นะครับ เกมประเภทนี้ คอยดูดีๆว่าสีขาวๆปีนได้หมด อ่า ตรงนี้ไปนะครับ โอ้โห เรียกว่าโดดไปเกาะเถาวัลย์เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าไม่ต้องผ่านไอตัวที่ปีน เลย
On the other side!
มาถึงแล้ว เจอกันอีกฝั่งนึง
Get this open.
จะเปิดตรงนี้ยังไงอ่ะ ก็ต้องยิงสิครับ อ่า ง่ายๆ ง่ายๆ
Nice one.
เยี่ยมมาก ไอ้กล่องนี้น่ะมีเปล่า ทางกล่องแล้วไม่มีอะไรเลยครับผมในกอไผ่ อ่า
I've got this one.
ถ้าจัดการตรงนั้นเอง อ๋อโอเค ต้องรอให้ซัลลี่มาเปิดประตูให้ โอเค ร่วมด้วยช่วยกัน สองแรงแข่งขัน เออ ไป เรียกว่าเป็นแพสเซจนะครับ ทางข้าม อ่า
This looks safe.
ดูปลอดภัยดีนะ จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ นั่นไง <laughs> ไม่ทันขาดคำ หนีไปเนทเร็วเข้า เดี๋ยวก่อน วิ่งไปแล้วจ้า โอ้ไม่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 กระโดด ถึงครับผม โอเค แล้วซัลลี่จะข้ามมาไงวะเนี่ย อ๋อโอเค
I made it!
ฉันรอดมาได้
Okay!
โอเค สงสารลุงแทนเลยเว้ย ต้องกระโดดข้ามมา
Now it looks like we're getting somewhere.
เหนื่อยกว่า วิ่งอีก ทีนี้แหละ
After that, we better be.
ในที่สุดเราก็มาถึงสักที ก็ที่ผ่านมานั่นน่ะ ควรจะเจอสักทีนะ โอเคมา ไหนดูซิว่าเราเจออะไรนะครับ เดี๋ยวแล้วผมปรับกล้องไม่ได้ คืออะไรเอ่ย อ๋อ cutscene โอเค
Oh, man.
โอ้ man
The temple must have been built around this.
แสดงว่าวิหารต้องถูกสร้างขึ้นมาแถวๆนี้
Around what? A statue.
แถวๆไหน รูปปั้นนี่ไง
A gold statue.
เป็นรูปปั้นทองคำ
A huge gold statue.
รูปปั้นทองคำองค์ใหญ่ เลย
And look here, these people, they're
และดูนี่ สิ คนพวกนี้
worshiping the damn thing.
พวกเขาบูชาสิ่งสิ่ง นี้นี่
At least,
อย่าง น้อย
I think they're people.
พวกเขาน่าจะเป็นคนมั้ง
Of course.
อ๋อแน่นอนสิ
El Dorado, the Golden Man.
เอลโดราโด บุรุษ ทองคำ
Sully, it wasn't a city of gold.
ซัลลี่มันไม่ใช่เมืองแห่งทองคำ
It was this.
แต่มันคือ
It was a golden idol.
สิ่งสิ่งนี้ มันคือรูปปั้นทองคำ
Man, can you imagine what that thing would be worth now?
โอ้อยากรู้เหลือเกินว่ามันจะมีค่าขนาดไหนวะเนี่ย
Look over here. Tracks.
เออตรงนี้สิ มีรอยด้วย
I bet the Spanish dragged it out on cut logs.
ให้เดาว่าพวกสเปนเนี่ยทิ้งรอยไว้
We're four hundred years late for this party.
เรามาช้าไป สี่ร้อยปี นะ
So the trail's cold.
แสดงว่า ร่องรอยมันก็หายไปแล้ว
Yeah, it looks that way.
Son of a bitch.
แม่งเอ้ย
Unless
เว้นเสียแต่ ว่าเว้นแต่ว่าอะไร
Unless what?
we follow the tracks.
เราเดินตามรอยไป อ๋อ โอเค มันทิ้งร่องรอยไว้นะครับ มันเป็นทางงี้นี่ เราก็ต้องลองดูสักตั้งนะฮะ ไม่เสียหลาย มาเดินตามทางไปนะครับ ครูดมาสักขนาดนี้ กลัวเราไม่รู้นะฮะ ไหนดูซิว่ารอยเท้ามันไปไปไหน เดี๋ยวนะ จบที่นี่เหรอ
Huh. They stop here.
รอยเท้าสิ้นสุดที่นี่ป่ะ
Back wall of the temple was blown out.
เอออย่างน้อยก็ดีป่ะ กำแพงหลังวัดมันเปิดไปแล้ว
Spaniards must have made themselves a shortcut to get the treasure out.
ใช่ พวกสเปนต้องหาทาง ลัดมาขนสมบัติออกไป แน่ๆ
Now what?
อ้าวแล้วไงต่อละทีเนี้ย แล้วไงต่อเราก็ต้องวิ่งต่อไปใช่ไหม เออ กระโดดมา เอ๊ะข้างหน้ามีอะไรแวบๆอ๋อใช่เต่าทองนี่เองนะฮะ ขออนุญาตเรียกว่าเต่าทองแล้วกันนะครับสำหรับพวกสมบัติทั้งหลายเหล่านี้นะฮะ เรียกว่าเรียกเหมือนพี่เอกนิดนึง จะได้เข้าใจกันง่ายๆว่ามันคืออะไร โอเค เรามาถึงที่ไหนแล้วครับเนี่ย
Wait, Sully, do you hear that?
เดี๋ยวก่อนซอลลี่ได้ยินไหม
Now there's something you don't see every day.
อ๋อ นี่แหละคือสิ่งที่ไม่ได้เห็นทุกๆวันนะครับ โอ้โหเรียกว่าเรือนะเรือดำน้ำนะฮะ อะไรวิ่งวิ่งตรงนั้นน่ะ เห็นนะ อะอะตาวิเศษเห็นนะ <laughs> ไป ขึ้นไปที่เรือดำน้ำก่อนนะครับ หรือเป็นเรือเฉยๆวะ น่าจะเรือเฉยๆเนาะ เออ พาส่งภาษีมาอยู่ที่นี่หมด
Whoa.
Be damned.
นะฮะ โอ้โห ยิ่งใหญ่เป็น บ้า
Must have come up the river during flood season and gotten stuck.
น่าจะ ลอยขึ้นมาบน แม่น้ำ ตอนที่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นหรอมั้งแล้วก็มันติด ตรงนี้
Let's check it out, huh?
ไปดูหน่อยไหมล่ะ
No, wait, wait, wait.
อ่ะไม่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 
Something about this feels kind of hinky.
ไม่ ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรแหม่งแม่งนะ แหม่งแม่งเห รอ
You act like you've never seen a German U-boat in the middle of the jungle before.
พูดเหมือนกับ คุณไม่เคยเห็นยูโบ๊ทของ เยอรมัน
No, I'm being serious, Nate.
ในใจกลางป่านี้มาก่อนเลย นะ ไม่ฉันพูด จริงนะเนทโอเคผมจะบอกอะไรคุณ
I tell you what, why don't you stay here?
ให้ ทำไมคุณไม่รออยู่ที่นี่ล่ะ
I'll check it out myself. I'll call you if I run into any Nazis.
เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วผมจะติดต่อคุณเอง
Yeah, right.
ถ้าผมไปเจอพวก
You do that.
Oh,
นาซีแล้ว ก็ นะ
wait, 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 wait.
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน
Hold on to this for me, will you?
ถือนี้ผมได้ไหม
Okay.
เดี๋ยวหนังสือเปียกนะฮะโอเค
Looks like I'm gonna have to do this the hard way.
ต้องเข้าไปข้างในเองนะสินะงานนี้นะครับ แต่เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะตัด part ไปนะครับ part ละครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะเกมนี้ไม่ได้ยาวมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน YouTube นะครับกดไลค์เฟซบุ๊กแฟนเพจด้วยนะครับ ACE TV X Official แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไป part ที่สองนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย